Ingen mening.
สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เบิ่งเสียงแหบๆ เนาะค่ะ มากินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ อยู่ หลานสาวมาอันนะ ไปโรงเรียนนำค่ะ มื้อนี้ไปส่งเพิ่น สวัสดีไหม ไม่
Dat zit helemaal dicht.
เพื่อนๆ ก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนอะ เพราะว่ามันอากาศเปลี่ยน ทางยุโรปนี่ก็เป็นอากาศเย็นแล้วนะคะ หอมๆ ค่ะ มาค่ะ หมดไปอีกแล้วค่ะ หนึ่งถ้วยของวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ กาแฟหมดแล้วค่ะ คือทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ